ถ้าแอดพาดหัวว่าพบเครื่องบินที่หายสาบสูญไป สิบสาม ปี แวบแรกชาวไทยมิธคงขนลุกและนึกถึง MH สามเจ็ดศูนย์ ใช่ไหมครับ แต่ช้าก่อนเพราะความจริงมันโอละพ่อและหักมุมยิ่งกว่าตลกคาเฟ่เครื่องบินลำที่ว่านี่เป็นข่าวเนี่ยมันไม่ได้จมมหาสมุทรที่ไหน แต่มันจอดเน่าคาที่อยู่ที่เดิมนั่นแหละครับ สวัสดีครับชาวไทยมิธวันนี้อยู่กับแอดกับเรื่องจริงที่พีคยิ่งกว่านิยาย เริ่มที่เรื่องแรกที่เป็นกระแสไวรัลสายการบิน Air India เพิ่งค้นพบเครื่องบินรุ่นปู่ที่หายจากสารบบไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ความหาคือมันจอดสงบนิ่งอยู่ที่สนามบินกาลกาตามาตลอด สิบสาม ปี แต่ดันหายไปในระบบราชการเพราะความผิดพลาดทางเอกสารแบบกำปั้นทุบดิน เจ้าหน้าที่ลืมลงบัญชี จนกลายเป็นเครื่องบินผีไม่มีเจ้าของ เรียกว่าลึกลับกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็คือระบบธุรการนี่แหละครับ เคสนั้นหายเพราะลืม แต่สำหรับอีกฟากของโลกเวลา สิบสอง ปี คือฝันร้ายที่ตื่นไม่ได้ครับ แอดกำลังพูดถึง MH สามเจ็ดศูนย์ ตัวจริง ที่กำลังจะถูกรื้อคดีขึ้นมาเชือดเฉือนความจริงกันใหม่ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ หลังจากเงียบกริบไปนาน ล่าสุดรัฐบาลมาเลเซียทุบโต๊ะไฟเขียวให้ทีมล่าสมบัติไฮเทค Ocean Infinity ลุยค้นหาอีกรอบภายใต้เงื่อนไขวัดใจ No Kill No Fee แปลบ้านๆคือถ้าหาไม่เจอก็ไสหัวกลับไปฟรีๆแต่ถ้าเจอรับจบที่ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท งานนี้เหมือนการเทหมดหน้าตักแข่งกับเวลาครับ เพราะยิ่งช้าตะกอนก้นทะเลยิ่งถมทับซากจนมิดเหมือนธรรมชาติพยายามกลบเกลื่อนหลักฐาน แล้วเอาอะไรมามั่นใจ รอบนี้เขาเลิกงมเข็มแล้วครับ แต่ใช้เทคโนโลยี WSPR หรือ Whisper จินตนาการว่าโลกเรามีเส้นเอ็นล่องหนของคลื่นวิทยุขึงผ้าเต็มฟ้า พอ MH สามเจ็ดศูนย์ บินฝ่าความมืดเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน มันเหมือนไปเดินเตะเส้นเอ็นพวกนั้นเองเข้า จนทิ้งรอยเท้าคลื่นวิทยุตกค้างไว้ ให้เราแกะรอยย้อนหลังไปจนเจอพิกัดไข่แดงในมหาสมุทรอินเดียใต้ ทีนี้จุดชี้เป็นชี้ตาย ถ้าหุ่นยนต์ลงไปเจอซาก สิ่งแรกที่เขาจะส่องไม่ใช่กล่องดำครับ แต่คือแฟลปหรือปีกเสริมครับ เพราะนี่คือใบเสร็จความตายที่จะระบุตัวคนร้ายจำง่ายๆ ถ้าปีกเสริมหุบอยู่ แปลว่าน้ำมันหมดแล้วร่วงตุ๊บลงมาเองตามเวรกรรม แต่ถ้ามันกางออกในท่าเตรียมลงจอดอันนี้สยองครับ เพราะแปลว่ามีคนในห้องนักบิน จงใจบังคับมันร่อนลงไปนอนก้นทะเล นั่นหมายถึงเจตนาพาคนทั้งลำไปตายพร้อมความลับ กรณี Air India หายไปเพราะความสะเพร่า แต่ MH สามเจ็ดศูนย์ อาจหายไปเพราะความอำมหิตปี สองพันยี่สิบหก นี้ ท้องทะเลจะยอมคายความจริงหรือจะอมพนำต่อไป มารอลุ้นบทสรุปด้วยกันครับ ชาวไทยมิธคิดว่าไงครับ Flaps ของ MH สามเจ็ดศูนย์ กางออกหรือหุบอยู่ คอมเมนต์มาคุยกับแอดหน่อย วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ